ดูนั่นสิ มีใครอยู่ตรงนั้นน่ะ และมีใครบางคนกำลังวิ่งเข้าหลังพุ่มไม้ เอ้า ดูสิ เขาวิ่งออกมาแล้วนั่นบนหัวเขามีหม้ออยู่จริงๆด้วยทาทาซาฮัว สวัสดีทุกคนพ่อจะออกไปสำรวจพื้นที่แปลกๆวันนี้เขาบอกว่าพื้นที่นั้นแตกเป็นร่องเลยอ๋ออ๋ออ๋อ โธ่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย รถดับกลางทาง พ่อไปต่อไม่ได้แล้วทุกคน รถมันสตาร์ทไม่ติดเลย เอาหน่อยสตาร์ทติดหน่อย ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่พื้นที่นี้ นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโทรศัพท์สัญญาณก็ไม่มีอีก พ่ออยู่ในสถานการณ์ลำบากต้องหาคนช่วยแล้ว แต่จะหายังไงดี พ่อขับเข้ามาในพื้นที่ที่ไม่รู้จักนะทุกคน เอาสตาร์ทติดหน่อยเถอะ ขอให้สตาร์ทติดเถอะขอร้อง รถมันไม่ยอมสตาร์ทเลย ขอโทษนะทุกคน พ่อยังไม่ได้ไปไหนเลยต้องจัดการกับรถก่อน แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างก็ดูปกติดีทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อาจจะต้องลองเช็คแบตเตอรี่ก่อน อืม อุ๊ปส์พ่อทำอะไรพังไปแล้วหรือเปล่า ทุกอย่างรอบตัวดูปกติดีทำไมถึงได้เป็นแบบนี้
Daddy RayMik
ฮะ พ่อไม่ได้ยินนะนั่นใครพูด
Daddy RayMik ผมอยู่นี่ฮะ
อ๋อบลูอี้เป็นหนูเองเหรอว้าว
Daddy RayMik ช่วยผมหน่อยตรงนั้นน่ะเรื่องนี้มันน่ากลัวมากๆเลยฮะ
พูดถึงเรื่องอะไรแล้งอะไรรอบตัวก็เขียวขจีทั้งนั้นน่ะตอนนี้พ่อไปไหนไม่ได้เพราะว่ารถสตาร์ทไม่ติดอะ
เดี๋ยวมันก็จะมาแล้วคุณพ่อ RayMik คุณจะรอช้าไม่ได้นะแล้วทำไมรถของคุณเสียเหรอ
ไม่รู้สิรถมันดับไปเฉยๆแล้วก็สตาร์ทไม่ติด
หนูว่าเราอยู่ในโซนอันตรายค่ะคุณพ่อ
อะไรนะ
RayMik เราต้องรีบไปแล้วนะ
สปรังกี้พิงกี้
ไปเราเข้าไปกอบกู้โลกกัน
ถ้าเกิดว่าเธอรู้วิธีช่วยโลกงั้นก็บอกพ่อหน่อยสิว่าสตาร์ทรถยังไงพูดมาเถอะตอนนี้พ่อทำอะไรไม่ได้เลย
เฮงกี้นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเหรอ
ที่นี่มันเขตหวงห้ามนะคุณจะต้องดันรถไปอีกฟากหนึ่งของถนนนะคะ
ผลักรถล้อเล่นใช่หรือเปล่าอ่ะข้ามรั้วนั่นนะนะโธ่รถมันหนักกว่าตั้งสองตันไม่มีใครทำไหวหรอกพวกหนูทำไม่ได้แน่แล้วพ่อเองก็ทำคนเดียวไม่ไหวต้องมีรถแทรกเตอร์หรือเครื่องจักรอะไรสักอย่าง
คุณพ่อ RayMik คุณน่ะยังไม่รู้หรอกนะว่าผมแข็งแรงขนาดไหน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวหนูช่วยเองนะคะ
<laughs> ถามจริงล้อเล่นกันหรือเปล่าถ้าไม่ล้องั้นก็ลองผลักเลยเดี๋ยวพ่อจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ว่าง
พร้อมแล้วเหรอ
จัดการเลย
โอเคทั้งสองคนเดี๋ยวพ่อจะผลักรถกับพวกหนูด้วยพร้อมนะผลักเลย
เยอะ เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย
ไม่เลวเลยรถมันขยับแล้วลองอีกครั้งนับหนึ่งถึงสามพร้อมกันหนึ่งสองสามไป
ยะ
ว้าวขยับแล้วเยี่ยมมากเลย สู้ๆทุกคน อีกครั้งหนึ่ง หยุด เราผ่านรั้วมาได้แล้ว
สตาร์ทเร็วๆเข้า
ใช่ใช่ใช่ลองสตาร์ทตอนนี้เลย ฮะ สำเร็จพิงกี้เก่งมากเลย
ดีเลยฮะทีนี้ก็ไปกอบกู้โลกกัน
แล้วเราจะช่วยโลกยังไงดีล่ะ ไปที่ไหนก่อนดี
เราจะต้องไปตามหาเอ่อทาทาทาซาหัว
อะไรนะทาทาทาซาฮัวหรือว่าทุงทุงทุงซาฮัวเธอเรียกชื่อสลับกันหรือเปล่า
ไงอยู่แล้วเขามีอยู่จริงๆนะ
น่าตื่นเต้นดีนะจะได้เจอทาทาทาซาฮัวโอเคขึ้นรถเลย
น่าจะขับรถประมาณสามสิบนาทีก็คงจะประมาณยี่สิบกิโลเมตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นเหนือ
ส่วนที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรล่ะ
มันคือสวนที่น่ากลัวที่สุดในเมืองฮะ
เข้าใจแล้วพ่อจะรีบไปที่นั่นทันที โอ้ทุกคนตอนนี้ทางข้างหน้าหายไปแล้ว
ฮะจริงเหรอเนี่ยอะไรกันเนาะ
ดูนั่นสิตอนนี้มีรั้วกับป้ายห้ามเข้าติดไว้ด้วย
เอาไม่สวยละทำไงดีล่ะเนี่ย
แล้วอันตรายแค่ไหนล่ะ
เราคงจะต้องเดินไปฮะ
เดี๋ยวบลูอี้พิงกี้ถ้าเราจะไปด้วยเท้าแล้วเราจะทำอะไรกับที่นั่นแล้วจะช่วยโลกจากความแล้งยังไง
หนูก็บอกคุณแล้วว่าเราจะต้องไปตามหาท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 าซาฮัวเขาน่ะช่วยเราได้ค่ะ
โอเคก็ได้แต่เขาจะช่วยโลกได้ยังไงเขาแค่คนเดียวเองไม่ใช่เหรอ
ทาทาทาซาฮัวเนี่ยเขามีมนต์วิเศษมันสามารถทำให้โลกนี้เปลี่ยนไปเขาแค่จะต้องหยดน้ำที่อยู่บนแคคตัสของเขาเท่านั้นเองล่ะ
ว้าว แล้วหนูมั่นใจว่าเขาอยู่ในนั้นใช่ไหม
เออก็ก็ไม่แน่หรอกค่ะแต่ว่าหนูได้ข่าวว่าเขาอยู่ที่นั่นน่ะ
เดี๋ยวก่อนทุกคนให้พ่อส่งโดรนขึ้นไปถ้าดูจากมุมสูงเราจะหาเขาได้เร็วขึ้น
ก็ดีฮะแต่ว่าเราจะเดินไปนะ
ใช่ค่ะใช้โดรนเลยนะ เราจะเดินไปเรื่อยๆคุณคุ้มครองแล้วก็ดูแลเราด้วยนะ
โอเคพ่อจะบินอยู่บนท้องฟ้าเพื่อมองพวกหนูทั้งสองคนตลอดเวลา
โอเคฮะ เฮ้ย
ทาทาทาซาฮัวพ่อตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นสิ่งมีชีวิตแบบนี้ช่วยกดไลค์ให้เราหน่อยเพื่อเราจะได้ช่วยโลกจากความแล้งนะกดไลค์หน่อย พวกเราคือทีมเดียวกันใช่ไหมทุกคน พ่อเหมือนกับนักบินเครื่องบินที่บินสำรวจท้องฟ้าและพวกเธอก็อยู่ข้างล่าง เจ๋งใช่ไหมล่ะว้าวทุกคนดูสิ ความแล้งอยู่ตรงนั้นแล้ว ว้าวทุกอย่างกำลังแห้งแล้ง เขาพูดถูกจริงๆเห็นหรือเปล่าทุกคนโอ้ พื้นที่ทั้งหมดกำลังแห้งแล้ง พ่อเห็นว่าที่นี่เขาพยายามทำลำธารหรือแม่น้ำ บางส่วนยังมีน้ำเหลือแต่ไม่พอจริงๆทั้งหมดนี่แห้งแล้งหมด ทำไมถึงมีความแห้งแล้งเกิดขึ้น ผิดปกติแน่ๆดูสิช่องทางน้ำส่วนใหญ่แห้งหมดแล้ว ความเขียวหายไปหมด ที่นี่เคยเต็มไปด้วยความเขียวขจีแต่ว่าตอนนี้มันผิดปกติไปแล้วอะ และมันกำลังลุกลามเร็วมาก ทุกคนไม่เชื่อลองดูนี่สิ กี่เฮกเตอร์ของพื้นที่กำลังแห้งแล้ง บางพุ่มไม้ก็ยังคงความเขียวขจีอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่แห้งแล้งหมด โอ้พระเจ้าพ่อคิดว่าพ่ออาจจะตรวจสอบพื้นที่นี้ไม่ไหวยิ่งไปกว่านั้นมันกำลังขยายตัวทีละนิดเรื่อยๆเลย ใช่ พ่อไม่คิดว่าจะได้เห็นแบบนี้ตรงนั้นยังมีพุ่มไม้และต้นไม้บางต้นอยู่ยังไม่เหี่ยวแต่ว่าตรงโน้นล่ะมีอะไรตรงนั้นน่ะทุกอย่างเริ่มแห้ง ดูสิมันกินต้นไม้ไปหมดแล้วพวกมันหายไป ดูตรงโน้นสิเห็นไหม มีความเขียวบ้างแต่ส่วนใหญ่แห้งหมด ตอนนี้พ่อจะแสดงให้เห็นว่าควรเขียวขจีแบบไหนตรงไหนตรงนู้นเห็นความเขียวขจีทั้งหมดหรือเปล่านั่นแหละทั้งหมดควรจะเขียวขจีแบบนั้นตรงนั้นทุ่งเขียวและทุ่งหญ้ามันควรจะเป็นแบบนี้ นี่กำลังลุกลามเรื่อยๆเลย มีขยะถูกทิ้งตรงนี้ด้วย มีรถถูกทิ้งเอาไว้ตรงนี้ด้วย ว้าว รถคันหนึ่งที่ถูกทิ้งตรงนั้นแล้วเราจะช่วยโลกยังไงใครก็ได้บอกพ่อทีว่าทาทาซาฮัวเขาจะทำยังไงน้ำยาเวทมนต์แบบไหนกันนะทุกคนพ่อไม่เข้าใจเลยดูสิมีใครอยู่ตรงนั้นมีใครบางคนอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นไม่ใช่ทาทาซาฮัวนะทุกคนดูสิ เขาวิ่งไปหลบหลังพุ่มไม้ย้อนวิดีโอและคอมเมนต์บอกพ่อหน่อยว่าเป็นใครทาทาทาซาฮัวหรือเปล่า ถ้าเป็นเขา ก็เจ๋งมากพ่อเจอเขาแล้วพ่อจะต้องได้เห็นอีกครั้งเพื่อยืนยัน โอเค พิงกี้บลูอี้ไปอยู่ไหนแล้ว พ่อบินเพลินจนลืมพวกเธอไปเลยทั้งทั้งที่บอกว่าจะดูแท้ๆ โอ้ดูสิ เขาออกมาแล้วนั่นหัวเป็นหม้อจริงๆด้วยของทาทาซาฮัว เขากำลังกระโดดข้ามร่องน้ำ แล้วก็อีกหนึ่ง นั่นเขาจะไปไหน กระโดดครั้งที่สาม กระโดดครั้งที่สี่ แล้วก็ซ่อนหลังพุ่มไม้ แล้วบลูอี้กับพิงกี้อยู่ไหนอยู่ไหนแล้วต้องเรียกพวกเธอมาที่นี่ต้องรีบหาพวกเธอแล้วอยู่ไหน ทำไมพ่อมองไม่เห็นพวกเธอเลยนั่นใช่ไหมไม่ใช่พ่อจะทำยังไงดีทุกคน ต้องบินลงไปใกล้พวกเธอ อยู่ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ ถนนอยู่ไหน ตรงนั้นหลังพุ่มไม้เหรอเอ้ยโอ้นั่นไงพ่อเห็นพวกเธอแล้วนี่ทุกคนพวกเธออยู่ด้วยกันตรงนั้นน่ะเฮ้ยพวกเธอตามพ่อมาตามพ่อมาใช่ใช่อยู่ข้างหลังพ่อทางนี้ซ้ายเยี่ยมเข้าใจพ่อหรือเปล่าสุดยอดทางนี้ ตามพ่อมาเลยพ่อเห็นทาทาซาฮัวแล้วเยี่ยม ตามโดรนมาเลยตามมาเลยตามมาเลยสุดยอดสุดยอดเข้าใจแล้วใช่ไหมเยี่ยมมากตามพ่อมาทาทาซาฮัวจะอยู่ตรงนั้น แน่นอน ใช่ว้าวบลูอี้หยิบหม้อออกมาแล้วทุกคนใช่เยี่ยมมาก ใช่ใช่วิ่งตามมาเลยวิ่งตามมาเลย ตามพ่อมาตามทันไหม ใช่ใช่วิ่งกระโดดเยี่ยมมากเยี่ยมมากทางนี้ใช่เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมากตามมาเลย เราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งของหลังพุ่มไม้พวกนี้ ถนนอยู่ไหน ต้องหาทางแล้ว ทุกคน ดูโดรนสิ พ่อต้องหาทางแล้ว โอ้พุ่มไม้ ไม่มีทางพวกเขาอาจจะผ่านป่าหรือพุ่มไม้พวกนั้นไปไม่ได้ แม้ว่าทาทาซาฮัวจะผ่านตรงนี้มาแล้ว นั่นเขาไปไหนแถวนี้สักแห่งไม่ตรงนั้นโอ้ทุกคนตามพ่อมาตามพ่อมาเยี่ยมโอเคพวกเธออยู่หลังพ่อแล้วนั่นเยี่ยมมากโอ้ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีถนนไปทางขวา ใช่เลย มันต้องเป็นทางนี้แน่ๆใช่พ่อคิดว่าพ่อเห็นทางแล้วตรงนี้แหละที่ทาทาซาฮัวเดินไปใช่เลยทางนี้นำไปสู่ทุ่งหญ้าพอดีเป๊ะ พวกเธออยู่ไหนนั่นไง เยี่ยมเลยกระโดดทำดีมากทางนี้ทางนี้ทางนี้ไปกันเถอะ ทาทาซาฮัวอยู่ไหน เขาอยู่ตรงทุ่งนั่นแหละพ่อยังไม่เห็นเขาตอนนี้เห็นเขาบ้างไหม ทาทาซาฮัวยังไม่เห็น ทุกคนพวกเธออยู่ไหนโอ้กำลังมาทางนี้ดีมากดีมากมาใกล้พ่อเลยพ่อรออยู่เราต้องหาทาทาซาฮัวเขาอยู่ไหนทาทาซาฮัวอยู่ไหน อยู่บางที่ พ่อคิดว่า พ่อเห็นเขาแล้ว นั่นเขาใช่ไหม ใช่พ่อกำลังบินเข้าไปใกล้แล้วเขายืนนิ่งอยู่นั่นไงทุกคนเขาอยู่หลังพุ่มไม้นั่น พ่อจะลองเข้าไปใกล้หรือว่าไม่ควรดีโอ้เขาซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้นั่นเยี่ยมมากพวกเธอกำลังกระโดดข้ามร่องน้ำเก่งมากทางนี้ใช่ไปตรงนี้กันเถอะพวกเธอคงเห็นทาทาซาฮัวแล้วเหมือนกันน่ะเพราะว่ากำลังไปทางนี้เยี่ยมพวกเธอเจอเขาแล้วไปตรงนั้นเลยพ่อจะบินเข้าไปอีกฝั่งอย่างระมัดระวัง โอ้ดูสิ พวกเธอกำลังคุยกันคุยเรื่องอะไรบางอย่างอยู่ พิงกี้บลูอี้และทาทาซาฮัวโถ่เอ้ยเฮ้ยเขากำลังวิ่งหนีเธอเขากำลังวิ่งหนีไม่อย่าวิ่งเข้าพุ่มไม้นี่ทุกคนเราจะไม่ให้เขาหลบเข้าพุ่มไม้อย่างเด็ดขาดพ่อจะไม่ยอมให้เกิดแบบนั้นขึ้นพ่อจะบินเข้าไปใกล้พุ่มไม้แล้วขู่เขาเสร็จแล้ว ดูเหมือนจะได้ผลนะทุกคนใช่ใช่ ถ้าไม่มีโดรนเขาคงวิ่งเข้าพุ่มไม้ไปแล้วเสียหมดพวกเธอกำลังคุยกันอีกแล้วโอ้พ่ออยากรู้จังว่ากำลังพูดอะไรอยู่ เฮ้ยทำไมพ่อถึงลืมเปิดไมค์ทุกทีเลย ดูสิหม้อกำลังเทอะไรลงบนพื้นน่ะ พวกเขาตกลงกันแล้วดูสิทุกอย่างมันกำลังเขียวขึ้นโอ้พระเจ้าทุกคนมันได้ผลพ่อไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยทุกคนเห็นไหมว้าวทุกอย่างเขียวขจีรอบตัวสวยมากพื้นที่สีเขียวเต็มไปหมดเลยสวยมาก ตอนนี้โลกถูกช่วยแล้ว ดูสิเขียวขจีขนาดไหนเก่งมากเยี่ยมจริงๆพวกเราทำได้พวกเราคือทีมเดียวกันเราทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำเร็จ จริงๆแล้วทาทาซาฮัวทำได้ เขาเจ๋งมากและน้ำยาเวทมนต์ของเขาเยี่ยมจริงๆดูสิความเขียวที่ไม่มีสิ้นสุด พวกเราคือฮีโร่และอย่าลืมกดไลค์ให้กับพวกเราด้วยนะแน่นอนอย่าลืมกดติดตามช่องแองเกลิโคสิกเพื่อช่วยโลกด้วยนี่คือสิ่งสุดยอดที่เราทำได้เยี่ยมพ่อจะบินกลับไปหาพวกเธอแล้วดูว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นั่นไงพวกเธอมีความสุขมากในทุ่งหญ้า พวกเธอกำลังเดินมาทางนี้ด้วยล่ะ ทาทาซาหัวหัวหม้อดูมีความสุขมากเจ๋งจริงๆทุกคนพวกเราทุกคนช่วยโลกกันได้แล้ว ว้าวนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในโลกเลยทุกคนช่วยกดไลค์ให้กับความดีในครั้งนี้ด้วย รักทุกคนนะแล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้บ๊ายบาย